ผมเข้าใจว่าในทางการเมืองนั้นเนี่ยนะครับเขาก็ต้องรู้ว่า ไอ้ที่ดิวกันมาดิวใหม่เนี่ย นะครับไม่มีใครเชื่อโดยวาจาอยู่แล้ว นะครับเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับเช่นว่า วันนี้ให้ผ่านไป นะครับแล้วก็ ภายใน1 เดือน นะครับก็จะลาออกให้ หรือแม้แต่กระทั่งว่า ล้อกันไปก่อนหน้านี้หมายถึงว่าก็ให้เลื่อนคดีไปก่อน แล้วก็ก่อนคำตัดสินของคุณเศรษฐาก็จะลาออกให้ แล้วค่อยๆไปว่าตอนนั้นกันอีกที นะครับหรือว่านะครับวันนี้ปล่อย แล้วก็ภายในนะครับภายในเดือนยังไงก็จะ ให้ลาออกให้แต่ว่าไม่มีใครเชื่ออะไรกันในเรื่องเหล่านี้นี่คือข่าวที่มันสะพัดในแวดวงอันนี้มา เพราะนี่นะครับคือการเจรจากับคนที่ไม่รักษาคำพูดเขาก็ต้องเป็นตอนต่อตอนนะก็คือหมายความว่าเมื่อในสิ่งที่รับปากให้ทางนี้ให้นี่เขาให้หมดแล้ว กลับอย่างเท่ๆก็ได้แล้ว ได้เป็นรัฐบาลก็ได้แล้วความเป็นจริงเขาต้องการให้เป็นรัฐบาลโดยไม่ได้ใช้งบประมาณสักบาทงบประมาณมันจึงถูกดีเลย์นะครับถ้าไปตามเวลาเดิมก็คือสิ้นมีนานะครับงบประมาณตอนนั้นยังไม่ได้ใช้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับพอมาเดินถึงขนาดนี้ผมเชื่อว่า ความพยายามที่จะต้องดิวตกลงกันใหม่นะครับมันจะเป็นรูปธรรมกันมากขึ้น แต่ทั้งหมดผมยืนยันว่าไม่ได้เกี่ยวอะไรกับประชาชนนะ เป็นเรื่องข้อตกลงซึ่งประชาชนทั่วไปเนี่ยไม่ว่าฝากฝั่งใดนั้นก็ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับดิวนรกอันนี้ นะครับเพราะฉะนั้นถามว่ายังมีโอกาสไหมบอกมีโอกาสแน่นอน เพราะว่าในขณะนี้อย่างไรก็ตามนั้นไอ้การหัก 100% มันคงจะเป็นทางเลือกสุดท้ายกัน แต่เป็นการส่งสัญญาณยาแรงว่าถ้าเบี้ยวอีกวันที่18เนี่ยนะครับก็กลับเรือนจำ
หรือว่านี่คือปฏิบัติการลับลวงพรางหนึ่งที่ทำให้ชะลอเสียงวิพากษ์วิจารณ์ลงไปหน่อยนึงเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยว มันจะวิพากษ์วิจารณ์กันมากเกินไปดังนั้นเนี่ยก็คือทำท่าเหมือนจะสั่งฟ้องแต่ในท้ายที่สุดจริงๆแล้วเนี่ยก็คือไม่เป็นไรเดี๋ยว ทำท่าสั่งฟ้องไว้ก่อนเพราะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวจะโดนถล่มเยอะอัยการสูงสุดก็จะถูกข้อหานู้นแล้วเดี๋ยวมีคนมองบิ๊กดีลอะไรต่างๆไม่ดีแต่ในท้ายที่สุดก็รอดอยู่ดี
คืออย่างไรเรื่องการสั่งฟ้องเนี่ยมันหนีไม่ออกในข้อนี้อยู่แล้วนะครับคือสั่งเป็นอื่นไม่ได้ เพียงแต่ว่าผมว่าสิ่งที่เขาห่วงก็คือเรื่อง การประกันตัวนะ เพราะว่าเนื่องจากว่าตัวเองเป็นบุคคลที่หลบหนีคดี มันจึงมีเรื่องราวที่มันสลับซับซ้อนมากขึ้นเพราะนั้นเขาจะไปมัดในเรื่องนี้ไว้วันที่10 เมษายนเพราะต้องการให้สิ้นสุดเดือนมีนา นะครับทีนี้เนี่ยพอมันดีเลย์ออกไปเขาก็มาวางวันที่29นะครับแล้วก็กันเหนียวเพราะว่าเศรษฐาเดินเข้ามาในแดนเรื่องครม.เข้า นะครับก็เลยฟาดทั้งสองส่วน นะครับแล้วก็ทำคำชี้แจงภายใน15วันถ้าไม่เลื่อนเนี่ยนะครับก็ห่วงเวลา ก็ตามกำหนดเดียวกันยกเว้นว่าจะใช้สิทธิ์เลื่อนแต่ว่าถ้าเลื่อนก็มันจะมีปัญหากับคนในวันที่18มิถุนายนเห็นไหม คือทั้งกรณีเศรษฐากับกรณีนายกทักษิณเป็นเรื่องเดียวกัน
ครับ มีอีกทฤษฎีหนึ่งพี่ตู่ว่าหรือว่านี่ก็คือคุณทักษิณเนี่ยถูกหลอกตั้งแต่แรกแล้วว่าให้เข้ามาสู่ killing zone ให้เข้ามาอยู่ในเมืองไทยแล้วก็อยากจะใช้งานอะไรต่างๆก็ใช้ได้แต่ว่าถ้า มี แหกดิวเมื่อไหร่เนี่ยอันนี้ก็คิวซะนะ killing zone ซะอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นไปได้ไหม
ผมก็ได้ยินตั้งแต่ทีแรกเขาก็คือหลักคิด คือเอาตัวมาไว้ในประเทศไทยเสียก่อน นะครับอันนี้ก็ฝั่งนี้ก็อธิบายว่าไอ้ที่ได้แน่นอน คนก็สงสัยว่ากลับมาแบบเท่ๆแบบนี้เนี่ย แล้วก็ต้องให้มาจะตั้งรัฐบาล ก็ได้มีการให้เหตุผลว่าเอาตัวมาไว้ในประเทศไทยเสียก่อน และก็นี่นะครับก็มีคนไปอธิบายเพิ่มกันว่า เพื่อที่ให้แดงเหลืองจับมือกันเพื่อล้มส้มเพื่อมาหยุดยั้งพรรคก้าวไกล นะครับหยุดไปหยุดมาวันนี้ก้าวไกลนี่นะครับความนิยมก็เพิ่มขึ้นดูโพลพระปกเกล้าเนี่ยครับ จาก151จะไป208แล้ว พรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับจาก141เหลือ105และความเป็นจริงนั้นเนี่ยนะครับ พรรคก้าวไกลอย่างไรก็น่ากลัวน้อยกว่าถ้าเทียบกับนายกทักษิณ นะครับแต่ว่าไอ้ที่ไปดิวเฉพาะเนี่ยนะครับที่ฮ่องกงนั้นทำให้เกิดความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจ นะครับก็เป็นผลร้ายนะครับที่คุณธนาธรไป ก็เป็นผลร้ายกับพรรคก้าวไกลนะครับเพราะว่าและกระบวนการเรื่องการยุบพรรคก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการกลับมาของนายกทักษิณซึ่งเขาก็ไม่จำเป็นจะต้องพึ่งพาตัวนายกทักษิณเลยแต่ว่าไอ้ที่เสียน่ะเสียชัดเจน นะครับไอ้ที่ได้ตอนแรกว่าเอาตัวมาไว้ในประเทศไทยแต่ว่าปลุกจนกระทั่งว่าเหมือนคนปลุกผี นะครับปลุกจนกระทั่งควบคุมผีเอาไว้ไม่ได้ นะครับก็เป็นหน้าที่ของคนที่ปลุกผีเนี่ยจะต้องเอาผีเนี่ยนะครับตอนนี้ก็กลับลงหลุมเสียเอง นะครับการปฏิบัติการก็เริ่มต้นขึ้น ไม่ให้เฮี้ยนไปมากกว่านี้
นะ <laughs> ดูทรงแล้วเอาเฉพาะตัวก่อนก็เฉพาะตัวท่านนายใหญ่เนี่ยนะฮะก็คือคุณทักษิณเนี่ยดูทรงแล้วถ้าตามข้อมูลและก็สิ่งที่ได้เห็นมาโดยลำดับแล้วเนี่ยพี่ตู่คิดว่าจะจบแบบไหน
ผมเชื่อว่าต้องดูถัดจากนี้ไป นะครับก่อนวันที่18นะครับว่ากรณีของคุณเศรษฐาเนี่ย อาจจะไปอย่างไร นะครับมันก็อธิบายตอนปลายทาง นะครับเพราะว่าคุณเศรษฐาเองก็จะต้องชั่งน้ำหนักเหมือนกัน และบรรดาเนี่ยนะครับคนที่เคยฟังเรื่องไฟเขียวไฟเขียวมาเนี่ย พอเจอเรื่อง นายกทักษิณในวันนี้เนี่ย ผมว่าต้องคิดกลับกันใหม่ นะครับเพราะฉะนั้นก่อนวันที่18เนี่ย นะครับถ้าเรายังเห็นว่าคุณเศรษฐายังไม่ได้ขยับอะไรเนี่ย ก็วันที่18เนี่ยนะครับก็ผลร้ายก็จะเกิดขึ้นกับนายกทักษิณ คือมันเป็นลาภที่ไม่ควรได้มาตั้งแต่ต้น นะครับมันเป็นดีลที่ไม่ควรจะดีลผิดทำนองคลองธรรม นะครับต้องตระบัดสัตย์ทรยศกับคำพูดของตัวเองที่ให้ไว้กับประชาชน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับแต่ว่าสิ่งนี้ครับนอกจากเอาตัวมาไว้ในประเทศไทยแล้ว สิ่งที่อดีตนายกทักษิณสูญเสียไปมากที่สุด นั่นคือความศรัทธานะ คือแม้กระทั่งวันนี้สมมุติว่าป่วยจริงคนยังไม่เชื่อเลย แม้กระทั่งป่วยจริงสมมุติว่าป่วยจริงๆเอาละ ป่วยจริงๆแต่ว่าความเชื่อนะครับความเชื่อคนยังมีปัญหาเลยนับอะไรกับความศรัทธาที่มันจางหายไป นะครับเพราะฉะนั้นนะครับที่คณะดิวเขาได้โดยแบบ จะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามคือการเอาตัวกลับมาอย่างประเทศไทย และได้ทำลายความศรัทธาอย่างสูญสิ้น เพียงแต่ว่าเมื่อได้เวลาจะต้องไปก็ไม่ไปและก็มีการขับเคลื่อนที่ลักษณะที่มันล้ำเส้นกับดิวจนเกินเหตุเท่านั้นเองแต่อย่างไรก็ตามนั้นคณะที่ดิวเขาก็ยังมีฤทธิ์เต็มอยู่
อืม
นะครับแล้วก็วันนี้ก็สำแดงให้เห็นแล้ว คือเวลาคนเหล่านี้เวลาเขาคิดแผน1แผน2แผน3แผน4นะครับถ้าผิดพลาดจากแผนนี้จะต้องแก้โดยแผนนี้อย่างไรนั่น ไอ้แบบนี้นักการเมืองจะคิดไม่ทัน นะครับแบบฝ่ายยุทธการทั้งหลายเวลาเขาแบบเขาคิดกัน